ถือเงาเด้อ
ที่ประกบคู่จังใด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่งวดเด้อหลักสิบลัง
อ๋อสองตัวมาหนึ่งตัว
สองตัวสองตัวนี่
สิบสี่งวดแล้ว
สิบสี่งวดแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับมานำเสนอแนวทางตัวเลขครับปูดังในย่านนี้หรือว่าปูสามแปดครับผมครับได้ยินข่าวว่างวดว่างหันปูก็ถือเลขลางครับพี่น้องเนาะครับเพราะว่า ปูมี ที่เด็ดคือเลขลางเด้อครับผมครับ เพิ่นมีสูตรที่ว่าเดินดีมากครับพี่น้องเนาะสูตร อ่าสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยล่างเนี่ยแหละครับผมอยากให้พี่น้องที่ไปรับชมรับฟังแล้วก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พร้อมครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันกับปูสามแปดเด้อครับพี่น้อง ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปูเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปูสามแปดครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปูสามแปดกันเลย ครับเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปูครับผม
<laughs> เจริญพร
ปู ครับปู ครับได้บ่ปูหวยบ่หัน
กูถือ ถืออันสองหนึ่งอยู่ตัว
อ๋อถือสองหนึ่งอยู่
อืม
ครับ เลขหลักสิบกับมาดีเนาะปูเนาะ
กูถือสองหนึ่งอยู่
ครับปู ครับ เขาล่างเหรอปู
วันนี้ก็ ใช่ละ
ครับปู
มามันมาเก้าเองวันนี้
งวดนี้
เออตัวเดียวเก้า
เก้าบนหรือเก้าล่างปู
มันมามาลังทั้งบนน้ำก็มีอยู่ แต่ว่าเป็นลังเป็นลังบางหันกับสองตัวเดียว
โอ้ งวดนี้เก้าล่าง
เอองวดนี้ก็เก้า
ครับ เก้าล่างว่าหันได้สอง
ตัวเดียวเก้าบานนี่ก็ ซุ่ม สองตัวสามตัวก็มี
ครับ อัน งวดนี้ประกบล่างแล้วบ่ปู
นี่มันนั่น บางหันอันสี่ตัวมาสองตัวก็เก้าหนึ่งสองสี่
เก้าหนึ่งสองสี่
เอองวดนี้เก้าหนึ่ง ตัวเก้าได้เก้าหนึ่งสองสี่คือเขา
เอา
ได้ตัวเก้า
มาครบมาครบล่างบ่ปู
เออมันมามันครบหลัง
มาครบล่างเก้าหนึ่งสองสี่เด้อครับพี่น้องเก้าหนึ่งสองสี่ ครับ แล้วปูเร่งไว้ตัวใดนี่หรือว่า
คือ มันจะเป็นหนึ่งเก้าบ่เป็นหนึ่งเก้าเลยบ่
ปู หนึ่งเก้าที่ปู
บ่มีเลขเลขมันล่างบ่มีสี่เด้องวดนี้
โอ้เลขดับปูเอาดีเด้อเอาอยู่ดีแล้วผม
<laughs> เจ็ดสิบกว่างวดแล้ว บ่มีบ่มีเหมือนบ่มี
บ่มีสี่
บ่มีสี่นี่เด้ออันสองตัวละบาทเด้อ
ครับ
คือแล้วงวดละนี่ก็ได้เลขล่างคือเก้าสองตัว หลักสิบศูนย์กับสามหลักหน่วยหกกับเก้า
อันนี้เลขเกิดบ่ปู่นี่
แม่นแล้วนี่
หลัก
มันเป็นสิบหน่วย
หลักสิบศูนย์
อ่า
ศูนย์กับสาม
ศูนย์กับสามหลักหน่วยหกกับเก้า
หลักหน่วยหกกับเก้า
นี่บางหันหลักสิบสองกับห้าหลักหน่วยแปดกับหนึ่ง
โอ้สองหนึ่ง
เงาดิคือเงาดิสูตรนี่เงาเงาดิ
ครับปู่เขายาวเลย
คือเงาอยู่
ครับ
นี่งวดงวดแปดเก้าก็หลักสิบมันก็เก้ากับหนึ่งหลักหน่วยก็หกกับเก้า
เก้ากับหนึ่ง
ออกไปเก้าศูนย์กับสามหลักสิบอันนี้ก็หลักหน่วยก็หนึ่งกับสี่มันออกสามหนึ่ง
หกกับเก้า หนึ่งกับสี่
สี่กับสี่กับเจ็ด
ครับ
สี่กับเจ็ดสองกับห้าออกสี่สองเงาเด้สูตรนี่
สูตรสิบหน่วยนี่บ่ปู่
แม่นละสิบหน่วย
โอ้ไว้ใจได้ตัวนี้
<laughs>
<laughs> ไว้ใจได้
สิบหน่วย
ครับเอา
นี่
ถ้าปู่มองว่าสิบ
หลัก หลักสิบมันนี่ก็
สิบ ครับผม
หลักสิบมันสิบโอ้หน่วยล่างร้อยข้อหนึ่งร้อยข้อสองร้อยข้อสองสิบ
โอ้
สิบข้อสองนี่แหละ <laughs> สาม
ปู่บอกสูตรบ่
มันหลายมันหลายเงี้ยอยู่
มันหลายปู่มันยากแม่นอยู่จดบ่ทัน
นั่นแหละเงี้ยเด้ถือเงี้ยอยู่ตัวนี้สูตรเนี่ย
แล้วเราเราปู่มองว่าสองสองหลักสิบเอ้ยหลักสิบกับหลักหน่วยนี่
นั่นละนี่ถือเงาเด้
สิ สิประกบคู่จังใด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่งวดเด้อหลักสิบลัง
ป๊าดสองตัวมาหนึ่งตัว
สองตัวสองตัวนี่
สิบสี่งวดแล้ว
สิบสี่งวดแล้วนี่งวดนี้ก็ได้คันมักซื้อก็ศูนย์เก้าสามเก้าเป็นกันเด้อ
ศูนย์ ครับปู่ศูนย์เก้าสามเก้า
เออนี่แหละคันมักหกอะศูนย์หกสามหกมันมาออกแล้ว
ศูนย์หกสามหกออกแล้ว
<laughs> นั่นแหละนี่มีตัวนี้ละปูปูซื้อแล้วว่าปูเอาแล้ว
ปูเอาแล้วหนักตัวใดปู
ปูซื้อสามเก้ากับศูนย์เก้าสามเก้าน่ะ
ศูนย์เก้ากับสามเก้า
ปูซื้อแล้ว
สองคู่นี่
โอ้ถือดีอยู่
โอ้มาด
แปดแปดเก้ากับแปดเก้ากับแปดสองปูถือปูถือมัน
มัน
<laughs> มันออกแปดเก้า
ออกกลับบ่ปู
บอกท่านมีกลับจะเสียที่บ่ท่านกลับเสียได้ส่วนเนี่ย
โอ้สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
เออสิบหน่วยสิบหน่วยเนี่ย
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยเลยครับ
อันอันอันเรียกบนนี่ก็มาตัวเก่าลักทิพมันลักทิพมันก็ถือดีอยู่นี่ก็ได้อันสามตัว
ครับปู ครับ
หนึ่งสามหกนี่ก็ได้
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหกหลักหน่วยมันก็เจ็ดหก มันก็ถือสามหก
โอ้งวดว่างหัน
เอองวดบ้านงวดนี้ก็ตกเก้าหนึ่งสามหก
โอ้งวดงวดนี้โอ้ ครับผม
หลักหน่วยมันก็ สามสอง หนึ่งสี่มันเป็นที่ตัว
โอ้สี่ตัว
อันนี้ก็ถือเงาอยู่ถือเงาอยู่ ถือเงาอยู่
ครับปู
อัน
สามสองหนึ่งสี่
ซุ่มมัน ตะเกานี่ละมันมันถือมันเป็นลัทธิบ่ท่านผิดจักเสียสอง ลัทธิอันมาหกตัวมาสามตัวคันเป็นลัทธิกันคันบ่มีซุ่มนี่ก็บ่ถือเรียกหรอก
หกตัวมาสามตัว
คุกงวดเลยนี่บัดปีเลยบัดปีได้นี่ได้ นี่งวดว่างหัน
ตัวมาใส่ใช่ไหม
หก หกเจ็ดแปด
ครับผม ครับ
หนึ่งสามสี่นี่มันก็ออกหลักสามมันสามอยู่นี่บัดปีเลยนี่
ครับ
บัดนี้ก็สองสามสองสามสี่ เจ็ดเก้าศูนย์นี่หลักทิพย์อยู่ในนี่
หลักสิบบ่ปูนี่
แม่นละหลักทิพย์บนบ่ผิดจักบนเลยเบิดปีเลย
มันหนึ่งหลายตัวนะปู
มันหลายโตคันบ่มีอยู่นี่บ่ถือเลข
<laughs>
คู่งวดเลย
โอ้ หลายสูตรครับ
โอ้หลายหลายสูตรเด้สูตรปูหลาย ถือหลาย
เอาสูตรเดินเงานะปูเนาะ
ถือ ถือเลขอยู่ สูตรอัน อันของ อันลูกหลานมันเฮ็ดมันก็แปดกับเก้างวดนี่
บนบ่ปู
แม่นอ่ะแปดกับเก้า
นี่ปูมักตัวใดนี่ตอนนี้
ปูมักมักมักบี้เจ็ดอยู่เด้
มักมีเจ็ดแต่ว่า เลขบ่
แม่นปูมักเจ็ดอยู่หลักร้อยสี่สี่
โอ้ สี่
เออหลักร้อยสี่
ครับผม
นี่ว่าเจ้าสี่เจ็ดยังยังบาอยู่นี่ปูมักจะเรียกล่างเนี่ยมันถือดีไหม
โอ้ปูยังบ่ชัวร์เลขบนกับผมเลขล่างปูมักแบบแข็งๆก็คือ
โอ้ เลขล่างนี่ปูวานโอ้มันถือเลยถือเลยไหมปูถือคู่งวดเนาะ
โอ้สูตรหลักสิบกับหลักหน่วยล่างนี่
โอ้ยนั่นแหละ
สิบสี่งวดแล้วครับผม
มันถือดีคือยังนี่
ศูนย์เก้าสามเก้า เอา
นั่นแหละ
เก่ามาเชียร์กับสิรบกวนปูสำนีเด้อครับปู
เออเออเจริญพร
ครับอยู่ดีไม่แห้งครับปูกราบนมัสการ
พี่ว่าเลขตัวเดียวกับเก้าเด้อเลขล่าง
ล่างตัวเดียวเก้าครับผมปูทิ้งท้ายให้แล้ว
นั่นแหละตัวเดียวเก้าว่าหันกับสอง
ครับมาหันกับสอง
ว่าหันกับสองว่าหัน
เอา
ผู้ก็ถือสองหนึ่ง
ครับ <laughs>
ผู้ว่าหนึ่งหนึ่งสองมันออกแล้วผู้บอกข้าเจ้าเพื่อนข้าเจ้าได้ล้านกว่าคน
ครับปู
งวดหนึ่งสองงวดนี้ต้องเป็นสองหนึ่งวะ
โอ
คนถือหลายค้นอยู่เด้อ
เต็มเต็มเลย ครับ
คนถือหลายคนอยู่
เอา
ออกมาสองหนึ่งอยู่ดีวะ
ดีใจนำพี่น้องเอฟ ซี อยู่ครับ
โอ้วะ
ดีใจ
อ๋อ
สิรบกวนปูซ้ำนี่เด้อปูบัดนี้
เออเจริญพรท่านนี่แหละโชคดี
สาธุครับผมกราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขปูสามแปด ปูเน้นบนไว้ก่อนเด้อครับผมอ้นปูเน้นล่างไว้ก่อนครับพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นมีหลักสิบหลักหน่วยล่างแม่นๆครับพี่น้อง ศูนย์กับสามหลักสิบล่าง หกกับเก้าครับผมหลักหน่วยล่าง ศูนย์เก้าสามเก้าศูนย์หกสามหกครับผม ครับวิ่งบนล่างสิเป็นเก่าเด้อครับผมงวดนี้ครับ แล้วก็ มาครบล่างเก้าหนึ่งสองสี่นี่เป็นอีกสูตรหนึ่งผู้ว่าก็ แม่นคือกันครับผมเอาพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ครับ ท้ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ